เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Cosmic Bird ผมนะ Universal นั่นเอง ก็อันนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่า เป็นเกมที่น่าสนใจนะ เห็นเขาพูดว่าเกมนี้น่าสนุกดูผม วันนี้ผมก็เลยจะเข้ามาลองเล่นดูผมนะ นี่ก็สมัครเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย เป็นเกมฟรีนะถ้าสนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูผมนะ ขออนุญาตตั้งชื่อก่อนแล้วกัน โอเค น่าจะชื่อนี้แหละ ไปเน็กเลย เกมแนวไหนนี่ก็ นะ เกมแนวต่อสู้แบบ shooting ยิงแล้วกันนะผม แต่เป็นแนวสาวๆอ่ะ เอาละ พอดีไอชื่อเขาว่า Cosmic Bird เนี่ยมันคุ้นๆนะผมรู้สึกว่าคุ้นๆมากเลย เลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหน ใส่ S ผมนะ นี่เรื่องของพลังป้องกันถือว่าสุดยอดมาก แต่ว่า อีกอันนึงเนี่ยค่าข้างล่างเนี่ยผมมองเห็นไม่ชัดนะไม่ได้ใส่แว่น ตัวไหนดีเนี่ย นี่สายพลังนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ เอางี้ดีกว่าเราเลือกจากหน้าตา ตัวไหนสวยวะ <laughs> สามารถที่จะขยับตรงนี้ได้เลยนะนี่ไง สาวผมเหลืองผมนะผมบอล สาวผมฟ้าผมคุณเลยดิ แล้วก็สาวผมม่วง อันนี้เป็นพวก mobile suit นะ ก็เท่อยู่ มา ตัวนี้มันมีตรงกลางคล้ายๆกับแฮนซัม ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะ โอเคแล้วมันคลิก แล้วก็เอาง่าย <laughs> ผมเลือกทีมสาวๆเลยแล้วกัน มา ลองดู เดี๋ยวได้เล่นอยู่แล้ว มีของรางวัลด้วยนะ Day 1นี่ ซีซั่น 1ของผมน่าจะได้เข้าสู่โหมด tutorial ก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ อ๋อนี่จะเป็นแค่ข่าวสารผมนะ นึกว่าอะไรซะอีก มีห้องให้เราเลือกผมโซนเอเชีย นี่ไงอเมริกา เอเชียห้องไหนคนเยอะเหลือเกินนะไปห้องหนึ่งแล้วกันนะ Enter แต่บางที่เขาบอกว่าเกมนี้กระตุกนะครับ
おや？
เฮ้ยมีเรื่องด้วย
どこかでまた新しいヒーローが僕らの呼びかけに応えてくれたようだよ。
ภาพมันก็จะดูแบบ cosmic หน่อยอ่ะเพราะว่ามันบอกว่า cosmic ไงคืออวกาศ
あら、私たちも待ってた甲斐があったわね。
เปิดมาเราเจอกับศัตรู3 ตัวผมนะ
うん。今度は一体どんなやつだ。
ผมเรียกมันเป็นศัตรูกันเลยละกัน
いくら威勢が良か。
นะมีเสือ
ねえドラッケン、
สีเหลืองผมนะแล้วก็
だから君のユニオンにはチームワークが足りないんじゃないかい？
อันนี้น่าจะดูแล้ว รู้จักโปเกมอนสักตัวหนึ่งไหมที่อยู่ภาค รูบี้อ่ะ <laughs> น่าจะเป็นไอหมอนั่นละมั้ง
僕たちには
ส่วนที่ตัวสีชมพูเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่
もっとたくさんの仲間が必要なことは分かっている。
いや違うな。
เนี่ย ไอตัวนี้รูบี้ใช่ไหม
我が青臭い考えのお前。
ちょっと、
นี่
お前、いい？
ไอตัวนี้หุ่นตัวนี้คุ้นๆนะเหมือนใน
現代のヒーローは賢くなくちゃいけないのよ。
รายการเรนเจอร์เซนไตอะไรสักอย่าง
いくら力があって仲間。
おい、言い争
ないよ。あ、いい。
โอเคขออนุญาตนะเป็นหวัดนะช่วงนี้
はーい、わかったわよ。それじゃあ、今からチャンネルを開く。
skip ได้นะ สนใจถ้าสนใจดูในเรื่องก็โหลดมาเล่นดูนะผมนะผมขออนุญาต skip แล้วกัน
あら、ちょっと様子が変ね。
<laughs> อยากเล่นแล้วไงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะประมาณนั้นผม มันสาบจะได้นะผมอยากจะลองเล่นดูแค่นั้นแหละ ไง เฮ้ย
スタート。
หน้าตาไอ้หมอนี่มันดูคุ้นๆเนี่ย คลิกตรงนี้คลิกตรงนี้ Assassin อะไรสักอย่างเนี่ยโรงเรียน Assassin เนี่ย นี่ ไปข้างหน้านะจ๊ะ นี่เป็นเป้า มันกดวิ่งได้ โดด เอ้าฉันจะโดดเนี่ย นี่กำลังจะสอนนี่ไง ปึ๊บ booster มี boost ด้วยนะนี่ไงกดค้างเป็น boost นะครับผม เอาละไปทางไหนต่อ เฮ้ยอย่า เฮ้ยตกแล้วเนี่ย ไปข้างหน้าไม่ได้ boost เราไปข้างหน้าไม่ได้เฉยเลย ศัตรูโผล่มานะครับผม แดดพัชเชอร์ สายหมัดแน่นอนผมนะมุงบอกได้เลย ทำการโจมตีมันนะสังหารมันคลิกซ้ายคลิกขวาผมนะปุ่มโจมตีหลักกับปุ่มโจมตีซับ นี่แหละโจมตีดักฟันแนว ซับยังไงล่ะ นั่นเหรอ มี magazine อยู่ด้าน เรียกว่าไงดี ขวาล่างอ่ะขวาล่าง skill ข้ามไม่ตายผมนะกดใช้ไง กด F นี่ ฟันแนว skill ข้ามไม่ตายเป็นแบบนี้เอง แถมมันยิงแบบอัตโนมัติเลยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยแค่กด F เฉยๆอ่ะ นี่ไงแจกไปละ ดีไซน์เกมผมนึกถึง Get M เลยนะเนี่ย เอาขยับไม่ได้เหรอขยับได้แล้ว
やあ、
เอาละ นี่ก็คือหมวดสอนนะเจ้าพวก
君にも僕らの姿が見えているだろう。
สามโหราชนี่ก็มาประชุมกันอีกแล้ว
さっきの戦いでは。
โอเคขออนุญาต skip นะ
力の使い方はまだまだだが、
อยากรู้ในเรื่องก็ลองติดตามดู
少しは見どころがありそうだな。
ในตรงนี้นี่ เหมือนต้องการให้เราเรียกเผ่าใช่ไหม วินดอมนี่เป็นประเทศไหนไม่รู้ เอาไง อยู่กับรูบี้ หรือว่าอยู่กับ ไลออนแล้วก็อยู่กับสาวๆ ผมว่าอยู่กับสาวๆก่อนละกันนะ ฮาเลมไงฮาเลมกะไป <laughs> นี่ Cosmic Art นะผมได้แค่นี้แหละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้มันเด่นๆน่าจะเป็นยานรบของเราฐานทัพ โหสุดยอดไม่ธรรมดา นี่แหละนะเกม ที่แนะนำเพราะว่าแบบนี้ละมั้ง ว่าไงจ๊ะเรียกตรงนี้น่าจะมีสาวๆนะ อันนี้เหมือนคล้ายๆกับ Battle Room เลย นี่ท่านผู้นำของเราเหรอ ดูเหมือนเต่าเลยเนี่ย มันหายไปแล้ว โอเค อันนี้กดข้ามไม่ได้นะแต่รู้ว่าปุ่มเมนูมีอะไรหลายอย่างอยู่ นี่กำลังจะบอกว่าไอคอนต่างๆนี่มีอะไรบ้างกด F1 ดูสิเนี่ยมันเป็นโรงเก็บของเรานะ นี่ไงโรงเก็บ ดูสิ ลากอันนี้เข้าไปใส่ผมนะ พ่นสีได้ด้วยเพ้น ลองดูพ่นสีดิ สกรีน ไม่มีอย่างเลย อ๋อเปลี่ยนตรงนี้ได้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อเหรอ ลองนะลองกดดูเฉยๆ สีนี้ตรงนี้นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยน ปรับสีสกรีนผมนะ น้ำเงินเข้มเหรอ โอ้ อ๋อ มันคล้ายๆกับแอดเกตแอมเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ก็ถ้าใครชอบแต่งสีหรือเล่นสีก็เอาตรงนี้นี่น่าจะเหมาะอยู่นะทำสกรีนได้ด้วยตรงเนี้ย ไป ออกนะ save โอเคมีอะไรอีกไหม community ผมนะช่องแชทนั่นเอง option ก็ปุ่มทดต่างๆนั่นเองผม มี quest นะผมมีภารกิจด้วยนะ ที่ขวา คุยทำ quest ผม โอเค เป็นไง นี่ยังไม่เห็น gameplay ผมนะกำลังเห็นเราคุยกันอยู่เลยแหละ ไปแล้วไปไหนไม่รู้ นี่สาวๆผมนะ ไอดอล นี่คือเซิร์ฟเอเชียผม ยังโหลดเร็วอยู่นะเนี่ยนี่ขนาดถ้าเน็ตผมไม่ค่อยแรงนะ ว้าวคนเยอะเหลือเกิน คนหรือเปล่าเนี่ยคนแน่นอนผม ฮัลโหล พิมพ์อะไรได้ไหม พูดคุยผม โอ้ผมเมนูไม่อื้อเลย อย่าไปยุ่งเลยอันตราย มี quest นะผม Information ไปลองสู้สักตาดิ มีอะไรน่าสนใจไหม ทำไมตัวนี้คนตัวใหญ่เลย ไปเอฟนิ้งอยู่แล้ว อารีนานี่ไงโผล่มาแล้วเฮ้ยน่าสนใจ เรื่องเพศแล้วนะ โอ้ คล้ายๆกับตู้กาชาเลยเนี่ยกดไป น่าจะมีโอกาสแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสู้ที่อารีนาดูผมนะว่าการต่อสู้มันจะขนาดไหนนะแล้วคนจะเยอะไหม โอเคอารีนา ยังไงมีห้องด้วย Event Battle ผิดอยู่นะอ๋อมีอยู่นี่ อันนี้30 30เต็มอยู่นะเนี่ย25อันนี้ได้อยู่มั้ง เป็น battle นี่เป็นอะไร โอ้ยลองเล่นดูจอย ไปป่วนนอนต้องไปป่วนแล้วไอ้พวกนี้ อยู่ไม่ได้ สายป่วนผมนะมาครั้งแรกเลย แล้วก็เกมนี้มันก็กินพื้นที่ไม่เยอะผมนะแค่จิกกว่าเอง2จิกอ๋อสุดๆละผมเผื่อให้ โหลดนานเหลือเกินนะ ได้ยินเสียงผมนะลาวัน เก็บคะแนนกันอยู่ คือเนื่องจากว่าเราไม่รู้เรื่องครับว่ามันเล่นยังไง ขออนุญาต น่าจะตายตัวแรกแล้ว เฮ้ยไม่ตายฮะเนื้อตาย ขออนุญาตนะอะไรที่เป็นศัตรูนี่คือเรานัวก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องที่ไปกำจัดคนนั้นคนนี้เนี่ยคงเรื่องที่หลัง จุดสีแดงนั่นคือศัตรูผม รู้แค่นี้แหละอัจฉริยะเหลือเกิน มาสู้กันแบบดูเดือดเลือดพล่านมาก เห็นนะแหละเห็นหลายคนนะแต่ว่า ไม่เห็นศัตรู นู่นนู่นอยู่นู่นนู่น สู้กันดูเดือด สีแดงๆนั่นไง ใช่ไหมโจมตีแบบว่าหลอยกลางอากาศก่อนแล้วกันนี่เข้า8เข้า3ได้นะผมนะ คือไอ้พวกนี้น่าจะระดับสูงแหละแต่ว่าเราเป็นตัวตอดไง อย่าลืมหน้าที่ของเราเราคือตัวตอด เอ้ยหายไปไหนหมด
回復してあげるわ。
จุดเด่นของเกมนี้คือการต่อสู้แบบ30คูณ30เลยนะ การนัวกระสุนแบบเนี้ย
回復してあげるわ。
ไม่ต้องมีอะไรมาผสม อยู่ที่คุณเทพกับ skill คนขับประมาณนั้น แล้วก็ skin สวยก็พอผม
回復していただけますか？
เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะเจอนี่หัวหน้าของ Assassin's Creed นะเนี่ย ไม่ใช่ละ สวยสวย อาจจะไม่ได้คิวนะ กดหนึ่งคืออะไรวะ ไอเทมเหรอ
助かる。
มา โจมตี โจมตีอีก โอ้เราได้เปรียบพ่อหมูเราหลายหมูเขาหลายตกหัว ปล่อยมันไปเลย แฮก ดูเขาไม่ต้องหัว
回復してあげるわ。
เราหมูเยอะ นี่ผมแทบจะไม่ลดเลยเนี่ย โดนสกิดไปนิดหน่อย มันเข้ามาแล้ว นี่ จะทำอะไร นี่นะเก็บไปเยอะเหมือนกันนะ100 กว่า เข้ามานัวเราเข้ามานัวเรา บูสเตอร์ วิ่งยิงครับผม งอไปก่อน โอ้โหเข้า7เข้า6ยิงมัน สวย จบนี่ปืนลอง มีกระตุกมีกระตุก เฮ้ยแล้วหลุดนะ ไม่กระตุกไม่กลัวโกหลุดนี่แหละ พวกมันทำอะไรกันตรงนี้ มันคือจุดอะไร ล็อกผมล็อกก็ยิง ไอ้ยะ เฮ้ยระบบล็อกเป้าเกมนี้ผมขอพูดเลยเถอะ มันดีกว่าเกม NB แล้ว MGB อีกอ่ะมันต้องพูดชื่อเต็มนะ <laughs> โอเค แล้วก็เกมฟรีด้วยระบบ เลยระบบล็อกโคตรดีอ่ะไม่แย่นะเนี่ย สะบัดเมาส์เป็นล็อกอ่ะ ไม่แย่ไม่แย่ อะไรอะไรแบบ เพิ่งมาสูสีแล้วเนี่ย ไม่ใช่
Follow me.
มันก็จะเที่ยงหมดแล้ว
回復してあげるわ。
ผมไม่หาศัตรูไม่เจอเลยเนี่ย
Follow me.
ก็ตามพวกนี้ไปเหมือนกันนะ ศัตรูเป็น30ตัวไปอยู่ไหนหมด
回復してあげるわ。
มาแล้วหนึ่ง จบซะงั้น
アルファチームウィン。
เป็นไง สายลอย GG โอเค เขียนเลย GG เหรอโอเคนี่ไก่เกิน <laughs> นี่เลย กูดเกม <laughs> โอเค จะต่างชาติเยอะนะดูภาษาก็รู้ ไปล็อบบี้ดีกว่า ภาพมันดูน่ารักเนี่ยนะแอปเบลดี ข้อดีเลยตรงเนี้ยมันดูสบายหูสบายตาเฉพาะภาพแบบนี้นะ โอเคผมนะก็เป็นกันบ้างครับผมสำหรับเกม Comic Bird ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแบบผ่อนคลายผ่อนคลายอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดูน่ารักสดใสดีผมนะโอเคสำหรับคนที่ชื่นชอบพวกสาวๆในการต่อสู้แล้วก็พวก robot เนี่ยผมว่าเกมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ น่าจับมาลองเล่นอ่ะอยู่ประมาณนั้นผมนะยิ่งคนที่เก่งภาษานี่น่าจะเล่นแบบสบายอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะถ้าเกิดว่าสนใจเกมนี้แล้วก็ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างผมนะ โหลดไปเล่นลองเล่นกันดูโอเคส่วนนี้ก็ลาในเพียงเท่านี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบายละสวัสดีครับ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี